สวัสดีค่ะสกุณาจาก dtac VM นครราชสีมาโลตัสปากช่องค่ะ วันนี้เก๋จะมาแนะนำมือถือตัวใหม่ของ Samsung นะคะ นั่นก็คือ S22 Series ค่ะ S22 Series ดียังไง เดี๋ยวเก๋จะมาแนะนำให้ฟังนะคะ S22 Series ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นมือถือที่ดีที่สุดในตอนนี้กันเลยค่ะ เป็นมือถือที่กล้องที่ดีที่สุด เป็นกล้องระดับ Super Pro ความคมชัดระดับ 108 ล้านพิกเซลค่ะ ภาพจะคมชัดแบบสุดๆ เก็บทุกรายละเอียด แล้วยังซูมได้ถึง 100 เท่าค่ะ โดยเฉพาะ การถ่ายภาพกลางคืน หรือการถ่ายภาพในที่แสงน้อยค่ะ การถ่ายภาพในที่แสงน้อยจะคมชัดแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นกลางวัน กลางคืน แสงมาก แสงน้อยทำได้ดีทีเดียวค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมากับการจับการสั่นของสิ่งเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ดีกว่าเดิมได้ถึง 4 เท่านะคะ ประสิทธิภาพของกล้อง ดีกว่าเดิมถึง 58%ค่ะ เป็นกล้องที่เทียบเท่ากับกล้องที่ถ่ายภาพยนตร์ได้เลยนะคะ เฉพาะกล้องของ S22 ตัวนี้นะคะ ครบแล้วก็จบ ไม่ว่าจะถ่ายยังไงก็สวยค่ะ ทุกสถานการณ์เลย และรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับปากกา S Pen เขียนด้วยมือ วาดด้วยมืออย่างแม่นยำเลยค่ะ ใช้กดถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ด้วยเทคโนโลยีตัวใหม่นะคะ ตัวนี้ชิปเซ็ตตัวใหม่ด้วย ตัวนี้นะคะจะประหยัดพลังงาน แล้วก็รองรับการใช้แอปมากๆ เยอะๆได้ด้วยค่ะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม ไม่หน่วงค่ะ เครื่องไม่ร้อนเหมือนสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆนะคะ และพลาดไม่ได้เลยค่ะ กับการใช้งานได้ทั้งวัน แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้น ชาร์จไว 10 นาที ถ่ายวิดีโอได้ถึง 54 นาที หรือดูซีรีส์ได้ถึง 4 ตอนกันเลยนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ จอใหม่ Dynamic AMOLED 2X นะคะ ตัวนี้สว่างใช้งานได้ทั้งกลางวัน แล้วก็สู้แสงอาทิตย์ได้ดีค่ะ ปรับความสว่างแบบจออัตโนมัติ ตัวนี้นะคะ แดดแรงแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะ หน้าจอไม่มืดแน่นอน แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นก็คือการนำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่หรือว่า trade in นะคะ ตัวนี้เราจะตีราคาให้ลูกค้าเป็นเกรด A นะคะ เกรด A แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้มีโปรโมชั่นอีกมากมายค่ะสกุณาวิเศษวงศ์ค่ะจาก dtac VM Lotus นครราชสีมา ขอบคุณค่ะ